วันนี้เรามาทำแกงหมูนะครับ อันดับแรกก็ใส่น้ำมันพืชลงไป แล้วก็ใส่น้ำพริกลงไป น้ำพริกแกงเผ็ดนะครับ โอ้โหหอมมาก น้ำพริกแกงเผ็ดเคี่ยวให้ดี เคี่ยวให้หอมๆเลยนะครับ เคี่ยวให้หอมๆ เสร็จแล้วปุ๊บนะฮะเราก็ใส่หมูลงไปนะครับ เป็นหมูสามชั้น หั่นอย่างดี คุณนายหั่นให้ขอบคุณมากเลย ทีนี้เราก็ ขยำให้มันเข้ากันนะครับ ขยำให้มันเข้ากัน <laughs> กระทะเล็กไปหน่อย ตะหลิวมันใหญ่ ตะหลิวมันใหญ่เกิน ไม่ถนัดนะทำมือเดียวนะ เป็นผัดเผ็ดนะครับ ผัดเผ็ด หมูสามชั้นนะครับ ผัดเผ็ดหมูสามชั้น เดี๋ยวขอเอาน้ำใส่หน่อยนะแป๊บนึงนะ ขอน้ำใส่หน่อย อุ้ย <laughs> จะได้มีน้ำขลุกขลิก เร่งไฟแรงๆ โอเคเมื่อเราผัดให้เข้ากันได้ที่แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปนะครับแล้วก็รอให้หมูสุกนะครับ ให้ดูครับ โอ้ยอยากกินมาก อยากกินมาหลายวันแล้วไม่ใช่อะไร วันนี้พาคุณนายไปซื้อหมูสามชั้นมา เอามาผัดเผ็ด หรือเขาเรียกแกงดี <laughs> แถวบ้านคุณอาจจะเรียกแกงก็ได้นะแต่แถวบ้านผมเรียกผัดเผ็ด หรือว่าแกงก็ได้อะแกงก็ได้ผัดเผ็ดก็ได้ถ้าผัดเผ็ดเขาจะไม่ใส่น้ำเลย อันนี้ผมก็ใส่หน่อย แล้วก็รอให้มัน โอ้ยหอมมาก สุดยอด อยากกินมานานแล้ว <laughs> ไม่ค่อยได้กินของเผ็ดๆเลย รู้สึกว่าอยากกินครับ อ่ะโอเครอให้มันเดือด แล้วก็พลิกอีกสักรอบสองรอบก็จบละ ดูครับ อันนี้เป็น ผัดเผ็ดก็ได้หรือ แกงหมูก็ได้นะฮะ แกงหมูสามชั้นนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะคือเอาน้ำแค่ขลุกขลิกขยำข้าวได้นะครับ น่ากินมาก ให้ดูครับ เดี๋ยวเรารอให้หมูมันสุกหน่อยหนึ่งก็โอเคแล้วนะฮะ ก็ชิ้นใหญ่ๆหน่อยตอนๆเลย <laughs> เอาไปแบบเป็นตอนเลยนะครับ อ่ะให้ดู นี่ประมาณนี้โอ้ยสีสันน่ากินมาก กินไหมคะ
เอาค่ะ
ดูค่ะ สุดยอด โอ้ยน้ำลายไหล ข้าวร้อนๆใส่น้ำปลาหน่อยๆโอ้โห สุดยอด เดี๋ยวเราก็รอให้หมูสุกนิดนึง เคี่ยวนิดนึงนะฮะพลิกไปพลิกมาสักรอบสองรอบเพราะหมูนี้เขาแช่เย็นมาเนาะ เป็นยังไง ผมชอบนะ <laughs> ชอบแกงเผ็ดอะไรประมาณนี้นะ นี่แบบนี้เลย หอมมาก เอาละเดี๋ยวเราก็จะ ตักได้แล้วนะฮะ ก็มี มะเขือนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเติมเครื่องปรุงนิดนึงน้ำปลานิดนึง โอเค แล้วก็ เขาเรียกอะไร ผงนัว นิดนึง ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย โอเค แล้วก็ กลับอีกรอบนึง โห ขอข้าวสามจานอะอย่างเงี้ย นี่ถ้าจะให้ดีต้องมีไข่เจียวอีกนะ ถ้าเป็นไข่เจียวอีกอย่างหนึ่งนี่สุดยอดมาก นะฮะตอนนี้ก็ได้ที่แล้วนะครับ เราก็เอาอันนี้ใส่อันนี้ก็จะมีพริกโดดด้วยนะพริกโดดหน่อยนึงเพราะว่ากลัวไม่เผ็ดไงป้าเขาบอกว่าน้ำพริกเขาเผ็ดนะ ผมก็เลย <laughs> เอาพริกโดดใส่ไว้ด้วยกลัวไม่เผ็ดนะฮะ มะเขือใส่ครับ โอเค สุดจัด มะเขือใส่แล้วก็พริกนิดนึง มา ใครอยู่ใกล้ๆยังทันนะ พอครับ ให้ดูครับ โอ้โห แม่เจ้า หาที่เปรียบไม่ได้ครับ โอ้โห เดี๋ยวอยากจะรู้ว่าอร่อยขนาดไหน เดี๋ยวดูใต้คอมเมนต์นะ เดี๋ยวอัดคลิปลงไปให้ดูนะครับ อุ้ยน้ำลายไหล